ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับ พบกับผมนะฮะ พี่จ่านะครับ นะ กับบรรยากาศตอนแลงๆ คือเก่านะครับ เลิกจากงานจากการมาพ้อกันคือเก่านะพี่น้องนะ บ่ต้องอิหยังมากมายดอก มื้อนี้ก็ได้เป็นหมกหน่อไม้ครับผมนะ เป็นหมกหน่อไม้ใส่หมูนะครับ แซ่บๆ โอ้ เบิ่งดูนะ หมกสองห่อครับผม แล้วก็ได้เป็นลาบเป็ดนะ คืออยากลาบเป็ดนะพี่น้อง มา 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 โอ้ เดี๋ยว ลืม ลืม เอาปลาแดกมาจ้ำมื้อเนี่ย ปลาแดกสดๆ นะครับ ผมสิบีบบักนาวใส่ นี่ เอาแต่ตอนมัน นี่ครับผม เอาลงจ้ำเลย บีบบักนาวใส่นี่แซ่บคือหยังนี่พี่น้องนะครับ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ เดี๋ยวเฮ็ดเป็นแจ่วเฮา แจ่วบ้านๆ เฮานี่ล่ะนะ ปาดบักนาวบีบใส่ไปนะ บีบใส่ลงไปนะ มันสิเข้ากันพอดีเลยพี่น้อง มา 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 พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว บาดเนี่ย คือเก่านะ ฮ้อนๆ คือเก่า โอ้ เข้ากันเป็นอย่างนี้นะ ปลาแดกกับมันบักนาวเนี่ย จ้ำแฮงบ่ได้ ท่าสิท่วม <laughs> หมกหน่อไม้แซ่บๆ พี่น้องมึง ผักแถวมีแต่สลัดเนี่ยพี่น้องมึง <laughs> กินง่ายๆ นะครับ แบบบ่ต้องอย่างมากมายเลยนะ มื้อ หลังจากเมื่อวานนี้นะ อันฝนตกนะครับ โอ้ ฝนตกบักแฮงแม่ แต่ว่าอึ่งบ่ออก <laughs> ถ้าฝนตกใหม่ๆ ผมจอบเลยจ้ะพี่น้องนะ บ่กบกะเขียดกะอึ่งออก ปลาแดกบักนาวเนี่ยเข้ากันแฮงนะ เป็นปลาแดกปลาซิว บอกได้คำเดียวว่า ลำอีหลี ผมย่านถาดมันขว่ำ <laughs> ภาษาปลาแดกไปเขาก็แซ่บแล้วพี่น้อง เอาไปมาปลาแดกแซ่บกว่าหมู่ <laughs> สิเบิดละ ป๊าดโธ่ ปลาแดกต่อนงามๆ พี่น้องมึง ตุ้ยใส่คำเขา เบิ่งเนี่ย แซ่บ เดี๋ยวผมจะเว้าเรื่องปลาแดกให้ฟัง เผื่อบางคนบ่ฮู้ ท้ายคลิป บางคนเขาบ่สังเกต สำหรับผมมาสังเกตครับผม โอ้ ปลาแดกนี่เข้าท่าเว้ย โถ่ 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 ลุยได้ทุกเมนูนะผม เรื่องเว้าพื้นปลาแดกเนี่ย อันนี้ผมเทสองห่อนะ ทีแรกผมนึกว่ามันสิหน่อย เทออกมาแล้ว โอ้ หลาย กินข้าวเฮากินพอดับพอดีพี่น้องนะ กินเพื่อน้ำเพื่อใน โอ้ กินข้าวแซ่บ นอนหลับ กินอิ่มนะครับ ถือว่าครบองค์ประกอบนะพี่น้อง ครบองค์ประกอบสำหรับความสุข ในฉบับของผมนะ กินอิ่มนอนหลับ กินข้าวแซ่บ นี่นะ แค่นี้นะครับ พอ อ่ะ มาเว้าเรื่องปลาแดกบัดเนี่ยพี่น้อง สำหรับพี่น้องนะครับ บางคนที่ผมจะโฟกัสแค่คนบริโภคปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องนะครับ ที่บริโภคปลาแดกเนี่ย พี่น้อง เวลาพี่น้องไปย่างตลาดเนี่ย พี่น้องลองสังเกตเบิ่งเด้อว่าปลาแดกแต่ละร้านรสชาติจะบ่คือกันนะครับ รสชาติจะบ่คือกัน เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าหนึ่งปลาแดกมันมาหลายหม่องพี่น้องนะ มันมาหลายหม่องหลายบ่อน หลายคักหลายแน่ครับ หม่องเฮ็ดปลาแดกนั่นนะ นะครับ ลองสังเกตเบิ่งนะ เทคนิคในการเลือกปลาแดกแซ่บนะครับ บ่ต้องอีหยังมากมายเลย ซิมครับผมนะครับ ซิมอยู่หน้าร้านนั่นแหละเลิศนะ เพิ่นบ่แพงดอกนะครับ ซิมปลาแดกนะ ซิมเบิ่งว่ารสชาติเนี่ยเฮามักบ่ มันเปรี้ยวจนเกินไปบ่ มันเค็มจนเกินไปบ่ มันนัวจนเกินไปบ่ บ่ต้องไปอายครับผมนะ บ่ต้องไปอายดอก ซิมโลดนะครับ ผมซิมทุกร้านครับผมนะ ถ้าเกิดว่าผมอยากได้ปลาแดกเนี่ย ผมต้องซิมก่อนนะครับ ถ้าผมซิมถืกใจร้านใด ผมก็ซื้อแต่ร้านนั้นครับผมนะ เพราะว่ารสชาติพี่จ่านี่ออกแบบโน่งๆ จักหน่อย ฮำนะครับ ฮำหรือเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ก็คือเศษของที่มันไปสีข้าวมานะพี่น้อง บ้านผมฮ้องฮำไหม เออ รำนะครับ รำข้าวนะ เบิ่งสังเกตเบิ่งรำพร้อมนะ รำใหม่รำเก่านะครับ ถ้ารำใหม่ก็แสดงว่าเพิ่นปรุงใหม่ๆ หรือปลาแดกมันใหม่ครับผมนะ ต้องเอารำที่มันแบบออกเก่าๆ เลยนะครับ เออ สีเก่าๆ คล้ำๆ เลยนะครับ ปลาแดกยิ่งโดนยิ่งแซ่บครับผมนะ ผมบอกไว้เลยนะ ปลาแดกยิ่งโดนยิ่งแซ่บนะ มันก็มีหลายปลาที่เพิ่นเฮ็ด บ่ว่าจะเป็นปลาขาว ปลากระเดิดนะครับ ปลากระเดิด ปลาอันเนี้ย ปลาซิวนะครับ แล้วแต่ผู้มักนะพี่น้อง บางคนก็ไปมักปลาดุกอย่างเงี้ย เออ มันว่ากันบ่ได้นะครับ มันมักไผมักมัน สำหรับผู้ที่บ่บริโภคปลาแดกครับ บ่รู้รสชาติดอก ว่าสิเป็นแบบใด อ้าว พี่น้องเอาล่ะนะครับ สุดท้ายก็เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ บ่ต้องอีหยังมากมายดอก จั่งใดพี่จ่าก็ต้องขอขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ จากใจจริงนะที่มาสนับสนุนกัน ที่มาติดตามกัน ที่มาติเตือนกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะ อันใดที่พี่จ่าเฮ็ดขาดตกบกพร่องอันใดก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับ บ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะครับผม อันใดที่มันควรที่จะปรับปรุงนะ พี่จ่าก็สิปรับปรุงให้มันดีๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะพี่น้องนะครับ ก็ผมจะพยายามเป็นต้นฉบับของผมเองนะครับ นะ ผมจะพยายามเป็นต้นฉบับของผมเองนะ จะบ่มีทางที่จะไปพาดพิงถึงผู้อื่นนะครับ เอานี่ละ แบบผมนี่ละนะ มุมมาม ผู้ใดที่ว่ามุมมามก็มุมมามครับผม ก็บ่ต้องอีหยังมากมายดอก แต่ว่าสำหรับผมนะครับ ผมแซ่บนะครับ ผมกินแบบนี้แล้วผมแซ่บ ผมมีความสุขนะครับ บ่ต้องโฟกัสเรื่องมารยาทนะ เพราะว่าหนึ่ง ผมบ่ได้ไปกินกับคนรอบข้าง พี่น้อง พี่น้องเข้าใจงี้เด้อ นะ ผมบ่ได้ไปกินกับร่วมกับผู้อื่น เออ ถ้าเกิดว่ามีคนมากินกับผมเนี่ย อีกแบบนึงครับผมนะ แต่ว่านี่ผมกินผู้เดียวนะ บางครั้งมันก็แซ่บเกินนะ แซ่บเกิน แซ่บเกินที่จะไปคำนึงถึงคำว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ต้องขอโทษขออภัยหลายนะพี่น้องนะครับ มันแซ่บครับผม อ้าว พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วครับผม สวัสดีครับ